ສີ ສີ ສິດທິພະພອນ ບໍວອນແວ່ນວິເສດ ອະຕິເລກເຕໂຊ ໄຊຍະມັງຄະລາດິເລກ ອະເນກສະຫວັດສະດີ ໄມຕີຈົ່ງມີແກ່ຄະນະເຈົ້າເຮືອນເຈົ້າຊານ ໝາຍມີທ່ານກອງສິນອັກຄະລາດ ແລະທ່ານນາງປາລະມີອັກຄະລາດ ແລະຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພື່ອນພ້ອງ ແລະທີ່ໄດ້ມາປຸມຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວຢູ່ ນະ ສະຖານທີ່ນີ້ນັ້ນ ໃຫ້ຢູ່ສຸກສຳລານຕາບຕອນເຖົ້າ ທັງບຸດຕາແລະລູກເຕົ້າ ຂໍໃຫ້ໄດ້ເປັນໃຫຍ່ກວ່າຄົນທັງຫຼາຍ ຄິງສະບາຍບາງລ້ຳເລີດ ຂ້າແກ້ວເກີດກາງຫົງ ທັງລີພົນແລະໄພນ້ອຍ ອາຍຸຄ່ອຍຈາກຊີວາງ ຂໍໃຫ້ມີອາຍຸຍືນຍາວບໍ່ໜ້ອຍ ຂໍໃຫ້ໄດ້ຮອດ 190 ຂວບເນົານານ ຝູງໝູ່ສັດຕູມານຢ່າໄດ້ມາບັງບຽດໄດ້ ຂໍໃຫ້ພະແກ່ນໄທຕັດສອງສໍລະຍານ ລົງມາຈອມຂວັນເຈົ້ານີ້ຂຶ້ນໃຫ້ໃຫຍ່ສູງ ລົງມາຈູງຂວັນເຈົ້ານີ້ຂຶ້ນໃຫ້ກວ້າງ ສີ ສີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ສັນ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ໝັ້ນ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າກ້ອນຜາແອ່ນ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າແທ່ນຜາຈວງພະຈັນ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າເຄືອເຂົາຫຼວງໄກຍະລາດ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າອາຄາດສູນຕາວັນ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າພະຈັນໃສສ່ອງແຈ້ງ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າເຂົ້າກວາງຍາມເດືອນສີ່ ໝັ້ນໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນຍິ່ງກວ່າເສົາກີລູກສາວ ພະຍາແຖນພະຍາພົມແຕ່ຟາກຟ້າ ວັນນີ້ເປັນມື້ສະຫງ່າ ໝໍເຖົ້າວ່າມື້ແຂງ ມື້ນີ້ເປັນມື້ສັນ ມື້ນີ້ເປັນວັນແຮມ 6 ຄ່ຳເດືອນ 4 ປີພຸດທະສັກກາດລ່ວງມາແລ້ວ 2567 ເປັນວັນດີ ຈຶ່ງໃຫ້ຜູ້ຂ້ານີ້ນັ້ນມາຄູນຂວັນ ຄູນຂວັນຂຶ້ນສະເໝີຈອມຜາສາດ ຄູນຂວັນຂຶ້ນສະເໝີທາດສີຈັນສີສີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ສັນ ວັນນີ້ແມ່ນວັນດີ ວັນດີທີ່ອະມຸດຕະໂຊກ ຕົກໜ່ວຍນີ້ແມ່ນຕົກໄມ້ຈັນ ຂັນໜ່ວຍນີ້ແມ່ນຂັນໄມ້ແກ້ວປຸນນາ ຕົກແຕ່ງແລ້ວຈຶ່ງໄດ້ແຕ່ງພາຂວັ น เพื่อได้สู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งนมหน่อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต่าและนาลีวันนี้นั้นถือว่า เป็นวันดีสุดขนาด เย็นท่าพาดพร้อมแต่ยางบัดนี้ถือว่า เท่าแก่มานั่งล้อมอยู่ซ้อนร้อนหมดแต่เฮาทอนี้แล้วโยกผ้าควันขึ้นมันกำบ่มีใด ขอให้พาแก่นไทยตนผู้มีบุญ มาซอยคุณซอยย่อ ขวัญเจ้านี่นะ คอยจากเสือเนาเจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือมาซอยคูณซอยย่อขวัญเจ้า นี่นะ คอยจากเสือเนานางคำเฟือผู้อยู่กำไฟไตข้าจากเสือเอานางแหกไข่ผู้นางอยู่ หออาสนะคำมาซอยคูณซอยย่อขวัญเจ้านี่นะ 10หมอสะดำลูกมาแต่ผู้น้อย30หมอน้อยลงมาแต่เมืองสวง40หมอหลวงมาแต่เมืองฟ้า50หมอกามาแต่ผู้หอและผู้หงมาซอย คูณซอยย่อขวัญเจ้านี่นะ หมออันนี้บ่แม่นหมอกะจาคาถานี้เป็นคาถาตั้งแต่เขา หมอเท่าเพิ่นว่ามาเจ็ดใบยอเพิ่นนี่เอามาหนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นนี่เอามาคำพาขวัญเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็นก็ว่าเย็นดีดีเหมือนฤาษีอยู่ฝากฝ่าคอยขานั้นลวงลาย ไม่พอให้สีไว้วอนแวนนาคนกานั้นแม่นหันลุมันคนหันนั้นแม่นเท้าสังเขปที่มาแก้วเอิ้นเขาคุณควาน ว่า มา เย่ ขวานเอ้ยเอิ้นขวัญแน่เด้อว่ามาเย่ขวัญเอ้ย นะคอยจากเสือเนาขวัญแจ่มเจ้าให้มาเข้าแม่นอยู่คิงว่ามาเย่ขวัญเอ้ย ม32ขวัญก็ให้มาม้วนเท่า90ขวัญก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในเคียงทั้งขวัญแข็งก็ให้มาอยู่แข็งลีลาทั้งขวัญขาก็ให้มาอยู่ขาลีลามากินข้าวต้มและข้าวนมมากินเครื่องสมและของหวานมากินน้ำตาลน้ำอ้อยหมอพรเอินจอยจอยขวัญจอยตัวมาว่ามาเยอะขวัญเอ้ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมื้อนี้นั่นเป็นมื้อสันวันนี้นั่นเป็นวันดีวันดีที่ละแม่นมือห่วงเฮาผู้เท่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนหลับเจ้าสิได้เงินหมื่นคันว่าเจ้านอนตื่นเจ้าสิได้เงินแสนแบนมือมาสิได้แก้วมานีโซโทษให้บ่มาผ่านมันให้บ่มาบังเบียดฟงเสนียดจังให้ห่างหายต่อเจ้าว่ามาเยือขวานเอ้ยปีใหม่มาฮอดแล้วพรแก้วให้ส่งน้ำให้เจ้ามาอยู่ปองให้โศกให้ซุ้มเจ้านี่ได้โศกใหญ่และเงินคำไหลมาน้ำปีเดือนโศกไม่ในทุกท่านนี่ได้เป็นใหญ่มีเกียรติและศักดิ์ศรีให้เจ้ามีสุขีอย่าได้ขาดให้เจ้าเป็นผู้สลาดพร้อมด้วยปัญญาว่ามาเยือขวานเอ้ยขวัญทานมาฮอดแล้วกินข้าวผีให้เจ้าหาเขี้ยวหมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าเคลื่อนมาได้ทองเป้าให้เจ้ามาสืบสร้างดอมเนื้อแม่นอยู่เคียงมาหักษาตนต่อเจ้าตาบต่อเท่าเทละคาจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนันเดก็ข้าแทนสาธุ